สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ อันมื้อนี้สิพามาทอดน่องไก่เนาะค่ะเนาะ ให้เด็กน้อย อาหารประจำบ้านคุณย่าเนาะค่ะเนาะ มีทอดไก่ มีผัดกะเพรา ซ้ำๆเดิมๆอยู่นะคะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ บ่มีอั่นแนวใหม่ๆมาเฮ็ดให้เบิ่ง เขาซื้อมาแบบนี้ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า เฮาก็หมักอันแป้งทอดกรอบไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาอันหมัก ใส่อันน้ำปลาช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง น้ำมันหอยช้อนหนึ่ง รสดีช้อนหนึ่ง ผงนัวนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะ สูตรคุณย่าเองเนาะค่ะเนาะ มา มาลงมือทอดกันเลยนะคะเนาะ ลงมือทอดเลยบัดนี้เนาะค่ะเนาะ เอาใส่น้ำมันร้อนแล้ว เราก็จะใส่น่องไก่เลยเนาะค่ะเนาะ ทอดไฟปานกลางเนาะจ้ะ ทอดให้เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็กินแล้วล่ะค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อย่ากินอะไรเยอะนักเลย เศรษฐกิจตกสะเก็ด หยังอ่าพอประหยัดได้ เฮาก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาวอร์มกระทะให้มันร้อนก่อน เฮาจั่งค่อยเอาไก่ลงเนาะค่ะเนาะ มันจะได้ไม่ติดกระทะ ทอดไฟแรงก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ทอดไฟอ่อนก็สิอมน้ำมัน เอากลางๆเนาะค่ะเนาะ เตาแก๊สไผเตาแก๊สมันเนาะ เฮาก็คอยเบิ่งค่ะ คอยเบิ่งว่ามันสิแห้งหรืออ่อนเนาะค่ะเนาะ อ่อนไปก็บ่ดี แห้งไปก็สุกก่อน ไหม้ก่อนสุก วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้ ฝนไม่ตก แต่ก็ไม่มีแดดนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะค่ะ เมื่อวานก็ตกติดต่อกันสองมื้อ วันนี้ไม่ตกแล้ว เราก็ค่อยกลับเรื่อยๆเนาะ เพราะ เพราะว่าทอดน่องไก่นี่มันสุกถึงข้างในยาก อันนี้ก็ชุบแป้งทอดกรอบด้วยค่ะ หมักเอาไว้ครึ่งชั่วโมง เพื่อให้มันซึมเข้าเนื้อไก่ เราก็จะกินกับซอสมะเขือเทศนะคะ เด็กๆชอบ ต้องกลับเรื่อยๆค่ะ มันสิได้สวยออกมาสวย ถ้าเราบ่กลับ อ่า มันสิมีเลือด เลือดไก่ออกมาเนาะค่ะเนาะ เลือดมันตามกระดูกเนี่ยมันสิออกมา มันสิเฮ็ดให้บ่สวย ย่าเคยลองแล้ว ทอดแล้วเราไม่ดูมันน่ะ มันสิมีเลือดไก่ออกมา แล้วมันก็สิเป็นดำๆเนาะจ้ะ เราค่อยเบิ่งค่อยกลับเขา เพื่อ เพื่อมันสิได้สุกถึงข้างในเนาะ มาเลือดไก่ก็สิได้บ่ออกมาเนาะค่ะ จะได้ไม่ออกมาเกาะข้างนอก เนี่ยค่ะ เลือด เลือดแบบเนี้ย เนี่ยเห็นบ่ค่ะเนี่ย มันสิออกมาเนี่ย มันทำให้บ่สวยงาม ต้องกลับบ่อยๆ ทอดไฟปานกลางค่ะ ใจเย็นๆ ทอดประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เนี่ย เลือดไก่สิออกมาแบบนี้นะคะ เห็นบ่ มันก็สิบ่สวยเนาะค่ะเนาะ เราต้องค่อย อั่น ค่อยกลับเขา เพื่อให้เลือดไก่มันแห้งไปอยู่ข้างใน มันจะได้ไม่ออกมาโชว์ เขาก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้า ค่อยกลับไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ กลับไปเรื่อยๆแหละค่ะเพื่อนๆ ใจเย็นๆเนาะค่ะกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ กินอาหารให้อร่อย ต้องใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ เขาสิได้สุกฮอดข้างในเนาะค่ะเนาะแล้วก็ กินอร่อยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ ทอดไฟอ่อนๆค่ะ ไฟปานกลางพูดผิด อ่อนไปก็ไม่ได้เด้อค่ะ แล้วแต่แก๊สเนาะบางแก๊สบางทีก็ร้อนก็แรงเนาะค่ะเนาะ เราก็เบิ่งเอาค่ะอย่าให้มันแรงเกินไปเนาะ อย่าให้มันแรงอย่าให้มันอ่อน เอาพอดีพอดี จั่งใดสิรู้ว่าพอดีว่าติก็เบิ่งน้ำมันล่ะค่ะ เบิ่งน้ำมันก็สิรู้เนาะว่ามันแรงไปหรืออ่อนไปเนาะ เราก็สังเกตน้ำมันเนาะค่ะเนาะถ้ามันแรงเนาะมันก็สิควันเนาะค่ะ มันจะมีควันออกมา อันนี้เราก็จะกลับทางนี้ลงเนาะค่ะ กลับทางนี้ให้มันถูกน้ำมัน บ้านคุณย่าใช้น้ำมันเปลืองเปลืองค่ะ เดี๋ยวก็ทอดปลา เดี๋ยวก็ทอด ไก่ เดี๋ยวก็ทอดหมูค่ะ บางทีทอดครั้งเดียวก็ทิ้งนะคะ ถ้ามันไม่ใส บางทีก็ทอดสองครั้งค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยเอาไว้ทอดปลา ถ้ามันดำก็ทิ้งเลยนะคะ น้ำมัน เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวมาดูตอน ตักขึ้นนะคะ เขาก็เหลืองได้ที่แล้วเนาะ เสร็จเลยนะคะ เราก็จะตักขึ้น เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว น่องไก่เฮาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ต้องทานกับไอ้นั่นเนาะ ซอส เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็กินกับน้ำจิ้ม ใช้มือนะคะ มือสะอาดค่ะ ล้างแล้ว นะคะ ทอดน่องไก่เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เพื่อนๆ กินกับซอสมะเขือเทศนะคะเนาะ เด็กน้อยมักค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหม หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นะคะ ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่าน้ำเด้อจ้ะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจมีคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ คุณย่าก็ขอตัว จบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย